สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้แวะมากราบคารวะนะครับอาจารย์อ้อนกันงาช่างหล่อนะอยู่ที่อำเภออยู่ที่บ้านดงใหญ่
ครับ พี่ไม้พี่ไม้
หรือว่าบ้านดงใหญ่
ครับบ้านดงใหญ่อำเภอพิมาย
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะ
ครับผม
วันนี้อาจารย์อ้อนให้ผมรับประทานอะไรครับเนี่ย
รับประทานข้าวหมากครับ
มาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้
อ่ามาดูใกล้
ข้าวหมากข้าวหมากครับดูนะครับแกะดูเลย
เลย
ดูข้าวหมากเป็นไงบ้าง
ข้าวหมากครับ
เอาไปไปเอามาจากไหนครับเนี่ยข้าวหมาก
ข้าวหมากนี่เราจะผลิตโดยการทำด้วยข้าวเหนียวข้าวเหนียวแล้วก็เอาใบบัวมาห่อ
ครับ ครับ
แล้วก็ใส่แป้งข้าวหมาก
ครับผม
อันนี้บ้านคุณสนิทใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
ของบ้าน
คนอยากเลิกเหล้า
เดี๋ยวชิมขอชิมขอชิมหน่อย
เขาชิมได้เลยครับ
ชิมได้เลยครับอาจารย์อ้าว
ชิมเลย ชิมขอชิม
ห่อที่บ้านเรานี่รู้ไหมห่อเท่าไหร่นี่ห่อละห้าบาท
ครับเป็นไงครับรสชาติรสชาติ
ห่อละห้าบาท
ใช้ได้เลยนะ
ครับ
กำลังกำลัง
กำลังดี
มีความหวานมีความขมนิดหน่อย
ครับ ครับแล้วกินแล้วมันก็จะมีรสชาติเหมือนตัวที่ไปแปลงร่างเป็นสาโทนั่นแหละ
อืม
อืม
เขาเรียกเหล้าชาวบ้านน่ะ
ครับครับ
สาโทชาวบ้านอันเดียวกันตัวเดียวกัน
อืม
ครับนี่อร่อยมากเลยเห็นไหม
อร่อยอร่อย
เยี่ยมเยี่ยม
หวานด้วย
อร่อยมันกินไวน์เลยไหมอาจารย์
ครับ เช่นเดียวกัน เหมือนกันเช่นเดียวกันกับไวน์
ไวน์
ห่อใบตองใบตองใบเอใบ
ใช้ใบบัวบก
ใบบัว
ใบบัวใบบัว
ไอ้ใบบัวเขาเรียกบัวหลวงบัวหลวง
อืมครับ
ใบบัวหลวง
ใบบัวใบบัว
ครับ นี่
อืมจานใหญ่ยินแล้ว
นี่เอาอีกก็ได้ครับเนี่ย
อร่อย
อีกห่อหนึ่งให้เลยครับ
ก็
อร่อยจริง เป็นของหวาน
ดีใช่ไหมดี
สีต้องห่อนะ
การต้อนรับแขกที่มาเยี่ยมบ้านคือเราต้องให้
ครับ ครับ
ห่อเลยนะ
กินของหวานหลังอาหาร
เฮ้ยสองห่อเลยนะเนี่ย
แล้วก็มีน้ำด้วยมาดูใช่ครับมีน้ำมีน้ำ
ครับ เอ่อมีมีน้ำยันเขาเรียกน้ำยัน
มีน้ำมีน้ำมีน้ำขลุกขลิกด้วย
อันนี้น้ำอะไรนะอาจารย์
นะเขาเรียกน้ำยัน
น้ำจันน้ำจัน
น้ำจันเขาเรียกน้ำจันน้ำหวาน
น้ำยัน
น้ำหวาน
น้ำหวานน้ำหวานที่ออกมาจากข้าวเนี่ย
ครับที่มันกลั่นออกมาจากข้าวเหนียวข้าวเหนียวที่
อืม
อ๋อที่ออกมาจากข้าวเหนียวโอ้
เหลือน้ำจันเหลือ
ที่นึ่งแล้วเอามาใส่กับแป้งข้าวหมาก
เออสุดยอดเลย
ครับ
อืม
นี่แหละครับดูให้ดูเลยครับนี่ข้าวเหนียว
อืมครับ
นี่คืออาจารย์อ้อนก็ต้อนรับท่านอาจารย์ใหญ่อย่างดีขนาดนี้แหละครับคนบ้านนอกครับขอบคุณชาวเน็ตครับสวัสดีครับ
บ้านนอก คนบ้านนอก
ครับ
ครับ
ครับผม
ได้คลิปเลี้ยวแล้วไป
เด้ย
อร่อยนะครับอาจารย์อร่อย โอเคโอเคอร่อยมากครับ
อืม